มันเป็นโอกาสมันท่านในยุคก่อนหน้านี้ยุคผมนะทำหนังกันผู้กำกับหลายคนอุยนนทรีอย่างเงี้ยกว่าจะทำเสร็จเรื่องหนึ่งกว่าจะได้ฉายในบ้านเรา
ครับ
เราจะโดนหรือไม่โดนได้หรือไม่ได้แล้วก็ลุ้นแทบตายพอได้ปั๊บไปขายต่างชาติ การไปขายต่างชาติก็ต้องมีกระบวนการขายอีกขายโซนไหน ขายทวีปไหน ขายประเทศไหน มันมีกระบวนการใช้เวลาแบบเป็นปีๆบางทีหนังทำมาแล้ว2 ปียังขายไม่จบเลยแต่ว่าพอปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเชื่อมหากัน ผมว่ามันเปิดโอกาสให้เราแล้ว
อืม
เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะคุณทำแล้วฉายพร้อมกันทั่วโลกได้
เป็นโอกาส
ก็โอกาสขายได้ง่ายมาก ไม่ยากเหมือนเมื่อก่อนเลย แต่ปัญหาเหมือนเดิมคือเขาไม่ซื้อ
โอ้
ปัญหาคือเขาไม่ซื้อ
เออรสชาติอร่อยไหมเออใช่ใช่ใช่
ใช่ ยังเป็นปัญหาตรงนี้อยู่ครับ เราต้องแก้อยู่ทุกวันนี้ที่บอกว่าเราทำโครงการผมทำโครงการสอนเขียนบทโครงการใดๆก็ตามร่วมมือเพื่อจะพัฒนาคนรักหนังบ้านเราทำงานไงให้หนึ่งสองให้ผมจะสอนสองอย่างอย่างหนึ่งคือทำงานให้ดีให้สนุกทำอย่างไรให้สนุก
อืม ครับ ครับ
อย่างที่สองคือทำโปรเจกต์แบบไหนที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วข้อหนึ่งที่หลายคนไม่ทันคิดนะคำว่าหนังสนุกเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนจะดูมันการหนังสนุกมันยากแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าคนจะดูนะ
ครับครับ ครับ อ๋อ
คนจะดูหนังสนุกจริงแต่คนจะดูว่าคนที่ยังไม่ดูจะรู้ได้ไงมันสนุก เพราะฉะนั้นเราต้องจับโปรเจกต์ที่น่าสนใจให้ได้